ครับ สรุปแล้วลุงนัยก็กลับมาบ้านแล้วครับ ลุงนัยก็มารีวิวให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าได้หลายปานใด ที่ตอนที่ลุงนัยถ่ายพอดีโทรศัพท์มันตัดครับ รูปภาพมันเต็ม ลุงนัยบ่ได้ลบออก ลุงนัยก็เลยมารีวิวให้เบิ่งอยู่บ้านครับนี่ ได้ประมาณนี้แหละครับ เห็ดละโงกก็ได้หลายเติบอยู่ครับนี่ มันก็ดอกใหญ่อยู่ครับนี่ ดอกประมาณนี้ครับนี่ ครับ หมู่ดอกน้อยๆก็หลายอยู่ อันนี้ก็เป็นเห็ดหน้าขาวนะครับนี่ พวกเห็ดแป้ง เห็ดหน้าขาวนะครับ จังซี่ ครับ ส่วนมากที่มีแต่เห็ดละโงกเหลืองนะครับ โคกป่ายูคานะครับ ที่ลุงนัยไปเก็บ พอดีภาพมันเต็มครับ ลุงนัยบ่ได้ล้างออก เลยถ่ายได้น้อยเดียว ลุงนัยมาถึงบ้านก็เลยลุงนัยมารีวิวให้เบิ่งว่ามันได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ ก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่ท่านลุงนัยจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวให้เบิ่งอีก สวัสดีครับ